ฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคอนเสิร์ตปกติเพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องราวของนักร้องคือคน present กับคนเขียนเพลง
มันเป็นระยะเวลา10 กว่าปีนะครับที่เราไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันมานาน งานนี้ทุกคนจะได้เห็นความเป็นดังอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่บามเขาเป็นอาจารย์เลยครับเขาคือคนที่ ทำให้ผมสามารถเขียนเพลงได้ทุกวันนี้ครับ
ผมอยากเป็นตัวจริง ซึ่งคำนี้มันมาจากอะไร มันมาจากการที่เราได้เห็นรุ่นพี่อย่างพี่อิทธิพลางกูรนี่แหละ
ในคอนเสิร์ตร่างทรงครั้งนี้ฮะก็จะเอาเพลงของพี่เสือธนพลอินทฤทธิ์มาร้องให้ฟังในสไตล์ของเรา
เธอแล้วทำไง ได้ จะถอนตัวแต่ใจ มันไม่ยอมห่าง ลงก้นเธอแล้วคงต้องยอม